เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Roma x ของค่าย jili เกมประจำช่องของเรานั่นเองทุกคนก็สำหรับใครที่อยากให้เฮียไปเล่นเกมอื่นของค่าย jili ก็สามารถคอมเมนต์บอกเฮียมาได้เลยนะที่ใต้คลิปนะเฮียก็อยากเล่นเกมอื่นอยู่เหมือนกันไม่รู้จะไปเล่นเกมไหนใครมีเกมแนะนำสามารถบอกเฮียได้เลยก็ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเฮียหมีพาวา V3 มาด้วยแล้วกันนะทุกคนอีกหนึ่งอย่างอย่าลืมไปกด ถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวับไว้ด้วยละกันก็วันนี้ทุน500 บาทเมื่อวานมีซื้อ scatter วันนี้เฮียก็จะมาซื้อ scatter แล้วกันนะทุกคน free game นั่นแหละ ก็เริ่มต้นที่ 1.2 บาทวันนี้ทุน500 บาทนะเมื่อวานเหลือ EP 2เมื่อวานเหลือ400 กว่าบาทก็ เติมเพิ่มมาให้มันครบ เติมเพิ่มมาให้ครบ500นะทุกคน อ่ะ bet 6 บาทมี500 bet 6 บาทซื้อ feature 2 ครั้งที่438 บาท let's go ไหลข้างนอกให้ก่อนเล็บลายเข้าโบนัส เป็นอีเวนต์เกมนะแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงวันไหนทุกคนข้างตรงข้างบนขวานี่นะใครที่ยังไม่ได้ลองก็ต้องมาลองธนาก่อนที่มันจะหมดเพราะว่าเป็นอีเวนต์หรือเปล่ามันเขียนว่าอีเวนต์นะทุกคน ตรงกลางไปก่อนแล้วกันนั่นไงโดนสิงโตตบไปซะกูอ่ะ bet 6 บาทกูจะได้กี่บาทซื้อไปเท่าไหร่ละ400 กว่าบาท แทงไปหนึ่งทีปาบหลบได้เก่งซะแล้วเก่งซะแล้ว ฟันสองดาบปืบโอ้โหมึงเก่งอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ยโอ้โหสิงโตตบกูซะ ซื้อไป400กูจะได้กี่บาทวะ ตรงกลางสองดาบขอฟันหน่อย จัดมา120ก่อนตบกูเรียบร้อยออกเกม <laughs> รอบนี้ได้มาที่228 บาทรอบหน้าต้องได้อีก200ถึง300นะถึงจะได้กำไรไปหนึ่งทีเรียบร้อยไม่ไหลข้างนอกให้กูด้วยเอาเลย กูต้องหาเองอะ200ทุกคน มาเกมเร็วแน่นอนซื้อฟีเจอร์เนี่ยเฮียบอกให้ ขวาร้ายซ้ายดีขวาก่อนแล้วกันขวาไปสองดาบขอฟันหน่อยโอ้โหมึงเก่งอะไรขนาดนั้นวะซ้ายมา โอ้โหมึงเก่งไปแล้วเกมบั๊กหรือเปล่าขวาอีกหนึ่งทีแทงไปก่อน ดีแทงเนี่ยถูกๆได้ให้กูจังอ่ะตบกูด้วยประเด็นน่ะตบกูด้วยประเด็นน่ะตรงกลางสองดาบขอฟันหน่อย ลอยยี่ตบไหมล่ะ ส่วนทุกดอก ส่วนทุกดอกกูจะเอากำไรมาจากไหนกูถามก่อนใจเย็นอย่าพึ่ง สิงโตตบกูเรียบร้อยกูได้มา18 บาท ขาดทุนอีกรออะไรอ่ะ จัดไปที่198 บาทขาดทุนแน่นอน กูซื้อไป400ขาดทุนนะเนี่ยขาดทุนมา12 บาท ขาดทุนไป12 บาท ไปต่อดีทุกคนรออะไรล่ะไหลข้างนอกมาก่อน12 บาทไหลไปต่อสวยงาม แล้วก็โบนัสลงมาให้กูก่อนนะ16 บาท มาดูกันว่าข้างในจะให้หรือเปล่าเองหลบเก่งเกิน เองก็หลบเก่งเกินบางที ตรงกลางแทงไปก่อนหนึ่งทีปืบอย่าตบ อย่าตบ โอ้โห ส่วนทุกดอก ฟันหน้าทีหลบทีกูไม่หลบทีกูมันไม่หลบสิงโตมามึงโดดหลบสิงโตบางทีเฮ้ย โอ้โห สิงโตมันยังหลบมึงเลยมึงไม่หลบสิงโตบ้างอะหลบกูกูว่านะนั่น ตรงกลาง หลบกูอีกไหมล่ะโอ้โหหลบทุกดอกมึงเก่งจริงๆตบกูซัก มึงนี่เก่งที่สุดในโลกนะสิงโตไอ้เวน เออเฮ้อรอบแรกได้มา100 เดียว มึงนี่เก่งจริงๆหลบกูได้ทุกดอกทำไมตัวกูมันไม่หลบสิงโตบ้างวะฮะขอถามจริงเถอะ ไม่ไหลด้วยจ่ายข้างบนก่อนเนี่ยเดี๋ยวออกมาจ่ายข้างบนให้ ทำไมมันไม่หลบบ้างวะตัวเราฮะ ก็ยืนแม่งให้ตบอยู่นั่นแหละ สิงโตหลบเอาหลบเอาไอ้เวน มาถึงกูก็โดนตบเลยละกัน โอ้โหมึงก็เก่งเกินสิงโต สิงโตทุกดอกเกมล็อกกูหรือเปล่า <laughs> เจริญเจริญไอ้เวนสิงโตอีกดอกนึงล่ะแทงปุ๊บตบกูปั๊บ บาบ นั่นไง มึงเก่งที่สุดในโลกอ่ะสิงโต กูละปวดหัว จัดมาเท่าไหร่ บิ๊กวินด้านนอกมาไหลไปเมกา98 บาทขาดทุนย่อยยับ บอกเลยว่าขาดทุนย่อยยับ bet 3 บาทปะ2 รอบ ไหลมา9 บาทเข้าโบนัส มึงจะตบกูมีอีกไหมล่ะกู bet แค่3 บาทเนี่ยเอ็งจะตบเฮียอีกไหมล่ะ จะตบกูทุกดอกไม่ได้นะแล้วก็หลบได้ทุกดอกนะด้วยประเด็น ขวาก่อน หลบไหมล่ะ กูว่าแล้วไม่มีผิดไปซ้าย หลบ ตรงกลางโดนตบ เดี๋ยวตบกูละบ้า บ้า เป็นไงล่ะ เวนเอ้ย อ้าว ตบกูทุกดอก เก่งจริงๆมึงเก่งที่สุดในโลกแล้วโอ้โหเกมเวนอะไรวะเนี่ย สิงโตหลบทุกดอกกูไม่รู้จักหลบสิงโตบ้างวะเฮ้ย โอ้โห เริ่มอารมณ์เสียเริ่มอารมณ์บัดจอยอะ หลบกูได้ทุกดอกมึงนี่มันเก่งมึงเก่งที่สุดในโลกจริงๆ <sighs> อยากจะถอนหายใจลุยๆตรงกลางโอ้โหเล่นให้กูด้วย เล่นให้กูเองด้วยโอ้โหมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ย้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตบโปะ อะไรทีนี้ไม่ตบเลยตรงกลางขอฟันดาบคู่หน่อย แล้วก็เติบ <laughs> อีเวน แทงหลบได้โยกไปซ้ายสิงโตตบเรียบร้อย พอกู จัดมาที่108 บาท ยิ่งเล่นยิ่งเสียตังค์ ว่ากลับไปหมุนเหมือนเดิมดีกว่านะทุกคนเฮียว่านะ <laughs> กลับไปหมุนอย่างเดิมกูยังได้ลุ้นกว่าอีกว่า ขอไล่เบ็ดแป๊บ เบ็ด 1.2 บาทนี่แหละต่ำๆดิ ซื้อแม่ง4 รอบเนี่ยมา ดูที่มันจะได้กำไรไหม4 รอบเนี่ย ซื้อไป200 กว่าบาท เฮียว่าเดี๋ยวมันก็ตบเฮียทุกดอก เหลี่ยมทุกดอกบอกเกมแจก ขนาดกูเบ็ดน้อยนะมึงยังหลบกูได้ แทงหลบได้โยกไปขวาละ ป้าบหลบได้ทุกดอก มึงเก่งที่สุดในโลกตบกูซะ ตบกูให้หมดหมดไปซะกูไม่อยากอยู่กับมึงละ กูเริ่มไม่อยากอยู่กับมึงแล้วไอ้เวนตบ ย้ำอีกหนึ่งที หลบได้ไหมนึกว่าจะหลบกูได้แต่ตบทุกดอกนะ อีกหนึ่งที แล้วก็หวดซะหวดซะ ผ่านไปรอบแรกจัดไปที่75 บาทก่อนหนึ่งรอบ จัดไปกัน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 จัดการ ไม่ไหลอะไรเลยเข้าโบนัสก็เข้าโบนัสเลย หลบทุกดอก หลบทุกดอกเก่งจริงๆเวดี้กือ แทงนึกว่าจะหลบกูอีก ย้ำอีกหนึ่งทีอ้าวมึงอยู่มาอยู่นี่ได้ยังไง โดดหลบบ้างดิ มึงหลบเป็นไหมเนี่ยกูถามจริง เนี่ยมึงหลบอย่างสิงโตเนี่ยเป็นไหมเฮ้ย ตบไหมนั่นไงส่วนทุกจับ แทงไป แทงแม่งเลยแล้วกัน ตรงกลางนั่นไงสิงโตอยู่ <laughs> หมดคำจะพูด จัดไปที่55 บาท ไปต่อ ก็ถือว่ายังเหมือนจะไม่ขาดทุนด้วยนะคน ซื้อไป200นิดๆ แต่แม่งก็ไม่ได้กำไรเหมือนกัน ซ้ายเลยแทง หลบได้เก่งอะเก่งนะครับทำไมอะครับขวา แทงหลบได้ตรงกลางโดนสิงโตตบอ่ะยัง แทงหลบได้โอ้มึงจะหลบกี่รอบเนี่ยตบกูซะเลยอะ โอ้โหหลบอยู่นั่นแหละพ่อ หลบทั้งวัน เก่งจริงๆมึงเนี่ย แล้วก็ตบกูไหมล่ะย้ำอีกหนึ่งที กูจะกดแต่ตรงซ้ายอ่ะมากูจะกดซ้ายอย่างเดียวมึงจะตบกูได้สักกี่รอบวะเฮ้ย มากดแม่งเลยตรงซ้ายนี่แหละ มึงก็อยู่ซ้ายรัวๆดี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  ชอบว่ะเวน เลิกละกูไม่ซื้อละพีเจอร์ ไม่ได้ช่วยเวนอะไรเลย ซ้าย ตบ กูก็จะซ้ายอย่างเดียวอ่ะมาดีมา กูจะซ้ายทั้งวันอ่ะมึงจะเอาอะไรกับกูอ่ะมา ตบกูไหมล่ะ ก็จะซ้ายอ่ะ ซ้ายอย่างเดียวดูดิจะได้กี่บาทมา ซ้ายอย่างเดียวจะได้กี่บาทบาง ตบกูซะ อย่ากดแต่ซ้ายอย่ากดแต่ซ้ายอย่างเดียวด้วยมา หลบได้ซ้ายอีกหนึ่งทีกูว่าสิงโตมา แทงแล้วก็ตบซะตบตบตบเลย ว่าแล้วไม่มีผิด เวน จัดไปรอบนี้อีก55 บาทขาดทุนไหมเนี่ยกูเนี่ย251น่าจะขาดทุนเฮ้ยได้กำไรอยู่ทุกคน มาเบ็ด6 บาทพอซื้ออีกรอบนี้รอบสุดท้ายนะทุกคนไม่เอาละมึงหลบเก่งเกินกูไม่อยากเล่นกับมึง มึงหลบเก่งเกินเฮียไม่อยากเล่นกับเอง กดแต่ซ้าย กดแต่ซ้ายไป46 4ซ้ายอย่างเดียวกูจะซ้ายอย่างเดียวด้วยกูไม่เปลี่ยนด้วยมา มึงจะอยู่กับซ้ายกับกูทุกรอบปะล่ะสิงโต หลบได้ไหมอ่ะฮะเก่งนะเด้อ ออกฟันเน้นๆหน่อยเดี๋ยว120ไป แทงมา กูจะซ้ายอย่างเดียวอะมามึงจะตบก็ตบกูจะอยู่แต่ซ้ายอะมา จะอยู่แต่ซ้ายนี่แหละมา กูว่าหลบได้เหี่ยวว่าแล้วกูก็จะซ้ายด้วยปะ ก็ซ้ายอีก ก็จะอยู่แค่ตรงที่ซ้ายนี่แหละมา60 บาทแล้วก็ตบออกไปซะ276 บาท เมื่อกี้ซื้อไปเท่าไหร่วะ จ่ายไปที่276 บาทขอดูก่อนเมื่อกี้ซื้อไปเท่าไหร่วะ219กำไรว่ะทุกคน ไม่พอไป6 บาทอีก6 บาทอีกมา กูจะซ้ายอย่างเดียวมาทุกคนซ้ายวันเนี้ยมันต้องได้กำไรสักรอบแล้ววะซ้ายอย่างเดียวนะมา ซ้ายต่อยหนัก หมัดซ้ายต่อยหนัก ซ้ายก่อนเลยซ้ายก่อนเลยดอกแรกอะแทงไปก่อน ซ้ายอีกทีสิงโตตบไปปั๊บ ซ้ายอีกล่ะมึงจะอยู่แต่ซ้ายหรือเปล่าล่ะสิงโต หลบกูซะงั้นเก่งซะแล้ว เก่งซะอีกแล้วอ้าวอ้าว หลบได้ทุกดอกไหมล่ะ ตบ เยี่ยม ก็อย่าซ้ายตบกูไปให้หมดหมดตบไปให้หมดหมดซะ เก่งที่สุดในโลกอ่ะมึงอ่ะ พอแล้วทุกคน อะไรข้างนอกชื่อ จัด big win ไปอยู่ที่ mega win 102 บาท ไป bet 6 บาทให้มันหมดซะทุกคน ไม่6ด้วย bet 15แม่งช่างแม่งจะชดชีวิตแล้วทุกคน นะค้างซะ หลบเก่งเกินใครอยากจะเล่นกับมึงวะขอถามที่ หลบแบบหลบทุกดอก ถ้ามีคนได้บ้างไหมเฮียขอถามดิใครได้มาแสดงตัวใต้คลิปเฮียหน่อยดิมันจะหลบเก่งขนาดนี้แล้วก็มาดอกนี้แน่นๆมี90 big win ด้านนอกมา90 บาท ใครอยากจะเล่นกับมึงถ้ามึงจะขนาดนี้อะเพื่อน มีดมา30เหมือนไม่ให้กูออกด้วยประเด็นนะ ไหลซะงั้นเข้าไป อ่างุ่นลูกเจาะแน่นๆมาติงโต แล้วก็พอ โลมาเหมือนไม่ให้กูออกด้วยนะเหมือนไม่ให้เฮียออกด้วยนะ หนิงโตมา ดาบมาแถวแรกไม่มี โลมาแน่นๆ อ่างุ่นรุมเจาะ ตามด้วยมีด ตามด้วยอางุ่นรุมเจาะ แน่นๆมาดอกนี้45 บาทไหลไป ตัวแพงมาไหมไม่มา สิงโตรออยู่อย่างนั้นแหละสิงโตสวยงาม มันต้องอย่างนั้นเพื่อน มีดมาแน่นๆองุ่นรุ่มเชีย ตามด้วยโลแน่นๆไปอีก75 บาทบิ๊กวินด้านนอกมาหนึ่งทีจัดไปที่125สวยงาม จะฟันแม่ง400เป็น309 บาทได้มา 9 บาทได้มา รอบสุดท้ายกำไรหรือขาดทุนออกแล้วทุกคน ไม่เอาละทุกคนอะไรข้างนอกอยู่เนี่ย หรือเปล่าหรือไม่ไหลแล้ว แค่ซ้ายเหมือนเดิม ยังเชื่อมั่นว่าซ้ายต้องให้อะไรเราสัก มึงดูหน้ากูนะ <laughs> อยากหัวเราะแห้งไปหนึ่งที หลบได้หลบเก่งทั้งนั้นอยู่ดีก็เป็นตัวหลบเก่งนะ รอบนี้ตบกูเลยไปละ เดี๋ยวสิงโตมาแล้วทุกคน ยังให้โอกาสอยู่จัดไป90 บาทพอเลิกละทุกคน ไม่เล่นละพอ จัดมาที่357 บาท บิ๊กวินด้านนอกมาหนึ่งที ไปอยู่ที่ super win 360 บาท ลุ้นข้างใน free game จะจ่ายให้หรือเปล่า เริ่ม ปาบองุ่นรุมเจาะสูไม่จ่าย ว้าวหมด จัดไปที่เงินรางวัลรวมรอบนี้372 บาทพอแล้วทุกคน ไม่เล่นต่อละ ขาดทุนไปนิดๆหน่อยๆไม่อยากเล่นต่อแล้วทุกคนเอาไว้มาต่อ EP หน้าแล้วกัน เหมือนมันจะหลบเก่งเกินไปเดี๋ยวเฮียมาเอาคืนให้ EP หน้านะก็ โอเควันนี้เฮียพาพวกเอ็มมาวาร์ปอยู่ที่เกม Roma X ของค่าย jili ก็หลบเก่งเกินเอาซะกูไม่อยากเล่นแล้วทุกคนเฮียเริ่มไม่อยากจะเล่นซื้อ free game แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น